หนึ่งอันนี้น้ำตาลทรายครึ่งกิโลนะฮะ ใช้เราใช้สีขาวนะใช้สีขาวปกติเนี่ยน้ำตาลทรายสีแดงที่เรามาทำให้ตัวซาลาเปาหวานนะฮะดูไม่ค่อยใช้ได้แต่ว่าใช้กับสีส้ม นะฮะ สังขยาใบเตยนะครับก็จะเริ่มจาก ปั่นใบเตยออกมานะครับ ได้ประมาณดานะครับพร้อมกับพายไม้ที่เราจะใช้นะครับในการกวน ห้ามใช้โลหะที่เป็นสแตนเลสนะฮะเพราะว่าจะทำให้กลายเป็นขนมของเราเป็นสีตะกั่วออกมามันจะไม่สวยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนการทำนะครับเราก็จะเริ่มจาก แป้งสาลีนะครับ ใส่ของแห้งลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับครึ่งกิโลฮะเกลือนะครับครึ่งช้อนชาครับ เกลือป่นธรรมดานะครับ เกลือจะเป็นตัวตัดความหวาน ให้มีรสชาติกลมกล่อมขึ้นนะครับเสร็จแล้วเรากวนสามอย่างนี้ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ลักษณะการกวนนะครับหรือการคนเนี่ยนะฮะคือจุดหลักๆเราต้องการให้น้ำตาลทราย เราใช้ตัวน้ำตาลทรายเป็นตัวตีแป้งให้แตกเม็ด เพราะฉะนั้นในอัตราส่วนตัวนี้เราจะใส่ของแห้งลงไปก่อนนะครับ ของเหลวเรายังไม่ใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือสังขยาสูตรใบเตยนะฮะ ครับเลยคนในส่วนของแป้งน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็ไข่ไก่นะครับให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะฮะได้ครับกะทิก่อนก็ได้ครับ ตามด้วยส่วนของนมนะครับ เราใช้พายไม้นะครับค่อยๆคนให้เข้ากันนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะตามในส่วนของเอ่อน้ำใบเตย ตามด้วยน้ำใบเตยนะ พอเรากวนเข้ากันแล้วนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราตั้งไฟนะครับ เราจะใช้ เตรียมหม้อภาชนะไว้อีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่งหม้อใบนี้นะฮะจะห่างกันหนึ่งเบอร์นะครับ ถ้า หม้อที่เราทำสังขยาเบอร์ยี่สิบสองนะครับ เบอร์ ที่เราจะใส่น้ำไว้ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นยี่สิบสี่ครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ไปในหม้อนะครับ เรากวนเวลาผ่านไปประมาณ เจ็ดนาทีนะครับ ความหนืดเนื้อสังขยาก็จะเริ่มเนียนขึ้นแล้วนะครับ ข้างๆหม้อจะจับเป็นก้อนนะฮะ เวลาเรากวนไปเนี่ย การกวนก็คือเป็นการขูดเอาก้นๆหม้อออกนะครับ แล้วก็ปาดเอาข้างๆหม้อออกด้วยครับ อันนี้คือสังขยาสุกแล้วนะฮะ เราก็จะยกไปแช่ในน้ำเย็นนะครับ ลองดูเนื้อเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะความหนืดนะครับ โอเค ครับ เราก็จะยกไปแช่ในน้ำเย็นครับ โอเคครับ ดูลักษณะความเนียนมันเป็นเงานะครับ โอเคครับ ก็จะได้เนื้อสังขยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นสูตรสังขยาใบเตยนะฮะ ครับ หลังจากที่เราทำสังขยาใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ต่อไปเราก็จะทำสังขยาอีกตัวหนึ่งนะครับ สังขยานี้ก็เรียกว่าสังขยาสีส้มนะครับ หรือสังขยาไข่ ก็เราจะเปลี่ยนจากน้ำใบเตยนะครับ มาเป็นชาดำเย็นนี่นะครับ ที่เรารับประทานกันธรรมดาเนี่ยนะฮะ สี เอ่อ ที่เราผสมช่วงแรกๆยังไม่ต้องถึงกับเข้มข้นมากนะครับ แต่ว่าถ้าสีที่เราใส่ไปแล้ว ไม่เข้มข้นเท่าที่ควรเนี่ย เราสามารถที่จะเตรียม ไว้ใส่ภายหลังได้ครับ ถ้าเราต้องการให้หอมมันขึ้นเราสามารถที่จะเพิ่มกะทิ หรือนมข้นหวานข้นจืดเข้าไปได้เท่าตัวครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะเนียนได้ที่ครับ เพื่อให้เนื้อสังขยาเนียนมันเป็นเงาน่าทานขึ้นครับ จะมีลักษณะที่ ไม่ถึงกับ หนืดมากเกินไปนะครับหรือลักษณะที่เหลวมากเกินไปนะครับ สังขยาตัวนี้ถ้าเราทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ อุณหภูมิลดลงนะฮะเนื้อสังขยาจะ มีความยืดหยุ่นขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานหรือช่วงที่เราเสิร์ฟนะครับเราก็จะเติมนมสดลงไปเล็กน้อยนะฮะเพื่อเสริมในเรื่องของความหอมมันยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นการทำนะฮะสูตร สังขยาไข่นะครับหรือสังขยาสูตรสีส้มนะครับ